อ่าเสียงเราๆนะท่านผู้ชมพบกับผมเซลฟุกจัดให้นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านนะกับเจ้า Yamaha Xmax สามร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปีอ่าสองพันสิบเก้า นะท่านผู้ชมก็ต้อนรับหลังสงกรานต์นะอ่ะเพิ่มการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยดีกว่ามา สำหรับใครนะฮะที่เข้ามาชมคลิปของทางร้านเราแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทั้ง สอง ช่องทางของเราด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับ PK Superbike Nonthaburi หรือช่องทาง YouTube PK Superbike Nonthaburi เพื่อจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเรานะครับผม คันนี้เราจัดส่งให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมสวยๆนะครับ อ่ะมาเรามาแลกของแต่งกันหน่อย ก็อาจจะเป็นปลอกแฮนด์เดโทน่านะครับแล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์นะ สวยๆนะครับส่วนปั๊มบนเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นของ Forza นะครับพร้อมฝากระปุกน้ำมันนะงาน ซี เอ็น ซี นะครับผม แล้วก็ชิวหน้านะครับทรงซิ่งนะเป็นชิวใสนะครับพร้อมขางาน ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะครับ สวยๆเลยนะ ชุดสีเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะครับ ส่วนล้อหน้านะครับเดิมๆนะก็จะทำเป็นน้ำเงินนะครับปั๊มนะ ทำเป็นเหมือนทำงานคล้ายๆงาน ซี เอ็น ซี นะท่านผู้ชมลายสายถักนะครับลายน็อตเลดนะท่านผู้ชม ด้านข้างนะครับ ใสๆนะ ต่อมาก็จะเป็นท่อนะครับท่อจะได้เป็น ท่อทรงอาคานะคะ ปลายคาร์บอนแท้นะครับ คอไทเทนะครับผม สวิงอาร์มหลังนะครับแต่งนะ สวยๆเลยนะครับ ปั๊มหลังเนี่ยก็เหมือนกันนะคล้ายๆเหมือนงาน ซี เอ็น ซี นะ พร้อมอสายถักนะครับผม แล้วก็โช้คหลังโอลินนะ ต่อมานี่มาฝั่งแข้งกันบ้างนะ แข้งก็จะเป็นงานงานแต่งเหมือนกัน ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับผมนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมสายสายแต่งนะครับผม แล้วก็ไฟท้ายนะครับ และเป็นสีชานะท่านผู้ชม แล้วก็เบาะนะครับเป็นได้น้ำเงินนะปาดเรียบร้อยอ่ะดูใต้เบาะกันหน่อย ใต้เบาะมีอะไรกันบ้างคันนี้ สักครู่นะท่านผู้ชม ชึบ อ่ะมาใต้เบาะ เป็นดูดสดนะท่านผู้ชมก็จะมีตัวครอบนี้ให้นะครับผม สวยๆนะ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ อ่ะมาเรามาดู หน้าไมล์กันหน่อย คันนี้ก็จะวิ่งอยู่เท่าไหร่กันนะ สักครู่นะท่านผู้ชม สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะครับ สวยกิฟนะท่านผู้ชมใครที่สนใจเจ้า X-Max คันนี้นะก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมหรือถ้าใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายร้านเรานะก็ติดตามได้ที่เพจเราเพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะหรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับพิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับร้านเราเนี่ยจะอยู่แยกปากเกร็ดนนทบุรีนะเออผมก็พามาชมคร่าวๆประมาณนี้นะ รถเข้าใหม่หลังสงกรานต์นะครับผม ก็ใครที่กำลังมองหารถสภาพนางฟ้านะครับมันก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะท่านผู้ชม PK Superbike Nonthaburi เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคันหน้าเซลฟูขอลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ